สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ อยู่กับบุหงาพาเพลินนะคะ วันนี้บุหงาพาทุกท่านนะคะ มาอัปเดตเป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะคะ มองจากด้านหน้าจะเป็นทรงโมเดิร์นสี่สเต็ปนะคะ ซึ่งตอนนี้นั้นก็มีต่อไปทางด้านหลังด้วยนะคะ เป็นบริเวณครัวแล้วก็ห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะ พื้นที่ใช้สอยรวมนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตรสำหรับหลังนี้นะคะ ถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ งบประมาณสำหรับหลังนี้นะคะ เหมานะคะ รวมค่าแรงรวมอุปกรณ์นะคะ เก้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะสำหรับหลังนี้นะคะทุกท่าน มองจากด้านหน้านะคะจะเป็นสามล็อกล็อกละสามเมตรนะคะ สำหรับด้านลึกนะคะทุกท่าน ด้านหน้าระเบียง หนึ่งจุดห้า ห้องนอน สามจุดห้า สามจุดห้า แล้วก็ด้านครัว ห้า เมตรแบบนี้นะคะ จะเป็นด้านลึกในฝั่งนี้นะคะ สิบสามจุดห้า นะคะทุกท่าน เดี๋ยววันนี้บุหงาก็จะพาเดินวนในฝั่งนี้นะคะ ทางด้านซ้ายนะคะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นห้องนอนจะมีสองห้องนะคะ บริเวณด้านขวามือที่เห็นอยู่ก็เดี๋ยวจะทำมานั่งนะคะ หน้ากว้าง หนึ่งเมตรห้าสิบเซนนะคะ จะเป็นหน้าต่างนะคะ ทรงยาวทั้งหมดเลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้เนาะ ส่วนที่ยื่นออกจากชายคาก็จะยื่น หนึ่งเมตรทุกทิศทางนะคะ ทุกท่าน หลังนี้จะเป็นนะคะ เสาที่เทนะคะ เสาหล่อหมดเลยนะคะ ทั้งหลังนะคะ ทุกท่าน แล้วก็โครงสร้างแบบแน่นๆเลยนะคะ อิฐที่ใช้ก็จะเป็นอิฐมวลเบานะคะ ตอนนี้บุหงายืนอยู่บริเวณทางด้านหลังนะคะ บริเวณนี้ก็จะต่อยื่นมานะคะ ห้า เมตรด้วยกันนะคะ ทุกท่าน และแต่ละล็อกนะคะก็เป็น สาม เมตร มีอยู่ด้วยกัน สาม ล็อกนะคะ จะเป็นอีกสองสเต็ปนะคะ ทุกท่านในด้านหลังนะคะ เสาที่หนึ่ง เสาที่สอง สาม สี่ นะคะ ตอนนี้ต่อสี่เสา เดี๋ยวจะมีต่อนะคะ บริเวณห้องน้ำอีกสองเสา เป็นต่อเพิ่มหกเสาด้วยกันนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างตั้งโครงนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นมุมจากทางด้านหลังนะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวเดินดูบริเวณโดยรอบด้วยกันนะคะ ทุกท่าน ฝั่งทางด้านหลังตรงนี้จะทำห้องน้ำอีก สองคูณสาม นะคะ ทุกท่าน ก็ต่อเพิ่มอีก หก เสาเนาะ แล้วก็สำหรับสเต็ปด้านหลังนั้นนะคะ ทางด้านซ้ายและขวาจะต่างกัน ห้าสิบ เซนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีก สอง สเต็ปเนาะ สำหรับหลังนี้นั้นตอนนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกันนะคะ หก สเต็ปนะคะ ทุกท่าน ประมาณนี้เลยนะคะ ถือว่าเป็นหลังกว้างๆเลยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ ตารางเมตรเลยนะคะ หลังนี้นั้นนะคะ เป็นอิฐมวลเบาทั้งหลังนะคะ ทุกท่าน พื้นที่ตรงนี้ก็จะต่อห้องน้ำเนาะ มุมที่บุหงายืนอยู่ก็จะเป็นด้านหลังในฝั่งขวานะคะ หากมองจากด้านหน้า ในฝั่งนี้ก็จะมีห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ แล้วก็ห้องโถง ขนาดฝั่งนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า สามจุดห้า สามจุดห้า หนึ่งจุดสาม แล้วก็ สามจุดเจ็ด แล้วก็ สอง แบบนี้นะคะ ทุกท่าน ฝั่งทางนี้นั้นก็จะเป็นด้านลึก สิบห้าจุดห้า กว้างมากนะคะ ทุกท่าน ฝั่งทางด้านข้างนะคะ ก็จะมีหน้าต่างทรงยาวล็อกละ สองช่อง สองบานนะคะ ทุกท่าน หลังคาก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ นี่นะคะ หลังนี้ก็จะใช้อิฐมวลเบาทั้งหลังเลยนะคะ ตอนนี้ก็ฉาบในฉาบนอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังนี้จะยกพื้นสูงนะคะ ห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ ถือว่าสูง มากๆเลยนะคะ หน้าต่างก็จะเป็นทรงยาวหมดเลยนะคะ สำหรับเสาเดี๋ยวจะมีนะคะ แต่งโอบเสาทั้งสี่เสาทางด้านหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวบุหงาจะถอยให้ทุกท่านได้ชมนะคะว่า บ้านนั้นจะเป็นทรงประมาณไหนนะคะ โดยรวมที่เห็นตอนนี้จะเป็น หก สเต็ปนะคะ รวมต่อครัวต่อห้องน้ำในด้านหลังนะคะ หลังนี้นั้นมีหนึ่งระเบียงนะคะ หนึ่งห้องโถง สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวนะคะ ถือว่ากว้างๆเลยนะคะ สังเกตทางด้านซ้ายก็จะมีหน้าต่างนะคะ บานโชว์นะคะ สามบานนะคะ แล้วก็ฝั่งทางด้านขวาก็จะมีอีกสองบานแบบนี้นะคะ เป็นขนาดเดียวกันทั้งหลังเลย สำหรับนะคะ บันไดทางขึ้นก็จะเป็น สาม ขั้นนะคะ เท่ากับหน้ากว้างเลยนะคะ สาม เมตรนะคะ ฝั่งทางด้านซ้ายก็จะทำม้านั่งนะคะ ทุกท่าน ตอนนี้นะคะช่างได้เข้ามาเดินระบบไฟไว้นะคะ เบื้องต้นแล้วนะคะ ทุกท่าน ที่บุหงายืนอยู่ก็จะเป็นด้านหน้าระเบียง เดี๋ยวฝั่งนี้นะคะ ดูอีกทีนึงว่าจะมีม้านั่งเหมือนกันไหมนะคะ เดี๋ยวบุหงาจะกลับหลังหันให้ทุกท่านได้ชมนะคะ นี่นะคะ ด้านหน้าระเบียงจะเป็นขนาด หนึ่งจุดห้า คูณ ด้านยาวนะคะ เก้า นะคะ ถือว่ากว้างเลย เดี๋ยวเข้าไปนะคะ บริเวณภายในด้วยกันนะคะ เข้ามาก็จะเจอนะคะ ห้องโถงทรง แอล นะคะ กว้างๆเลยเนาะ พื้นที่ที่บุหงายืนอยู่นะคะ ก็จะเป็นทรง แอล ที่เป็นขยักนะคะ บริเวณนี้จะเป็นขนาด สามคูณสามจุดห้า นี่นะคะ เดินระบบไฟรอแล้วนะคะ หลังนี้ก็จะติดแอร์นะคะ ช่างก็จะทำการเดินไฟเผื่อเจ้าของบ้านนั้นติดตั้งแอร์นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เนื้องานช่างฉาบได้เนียนนะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปชมห้องนอนนะคะ มีอยู่สามห้อง เดี๋ยวไปห้องนอนห้องแรกก่อนนะคะ ทุกท่าน ห้องนอนฝั่งนี้จะอยู่ด้านหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีหน้าต่างด้วยกันนะคะ สองทิศทางนะคะ ฝั่งที่เห็นเป็นสามบานก็จะเป็นด้านหน้าระเบียงเนาะ ฝั่งนี้ก็จะอยู่ด้านข้างนะคะ ลมเย็นทุกทิศทางนะคะ โครงสร้างแน่นๆนะคะ เดินระบบไฟนะคะ เบื้องต้นแล้วนะคะ ไปดูห้องนอนห้องที่สองด้วยกันนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ห้องนอนห้องที่สอง ห้องนอนห้องนี้ก็จะมีหน้าต่างในด้านเดียวเป็นสองบานนะคะ เพราะว่าด้านหลังจะต่อไปเป็นบริเวณด้านครัวนั่นเองเนาะ ฉาบเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนฝั่งตรงข้ามนะคะ อีกหนึ่งห้องนะคะ เป็นห้องนอนห้องที่สามนะคะ ห้องนอนนี้ก็จะมีหน้าต่างนะคะ หนึ่งด้านฝั่งทางด้านข้างเช่นกันนะคะ มีสองบาน นี่นะคะ มองไปฝั่งทางด้านหลังนะคะ ช่างก็กำลังต่อเติมนะคะ อยู่ระหว่างตั้งโครงสร้างด้านครัวและห้องน้ำด้านหลังนะคะ ฝั่งนี้ทางขวาก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ จะเป็นขนาด หนึ่งจุดสาม นะคะ คูณสาม โอ้ บรรยากาศดีจังเลยนะคะ บริเวณนี้ ทางด้านหลังนะคะ วิวสวยกับหลังกว้างๆนะคะ บ้านหลังกว้างๆเลยเนาะ เดี๋ยวบุหงาหมุนให้ทุกท่านได้ชมนะคะ สังเกตนะคะ ต้นไม้นะคะ พลิ้วไหวนะคะ บรรยากาศดีเนาะ สำหรับหลังนี้นั้นนะคะ จัดสัดส่วนได้ลงตัวมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ด้านซ้ายหนึ่งห้อง ด้านขวาสองห้องนะคะ ห้องโถงทรง แอล นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวเรานะคะ ออกไปด้านหน้าด้วยกันนะคะ นี่นะคะ ทุกท่านสวยงามลงตัวเลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นั้นเป็นผลงานของช่างสำรองและก็ช่างซอยนะคะ เป็นการเหมาเบ็ดเสร็จทั้งหลังขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตร งบประมาณนะคะ เก้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะ กับหลังกว้างๆนะคะ ทุกท่าน สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องโถงทรง แอล หนึ่ง ระเบียง สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวพื้นที่ใช้สอยครบครันเลยนะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวหลังนี้มีความคืบหน้าบุหงาก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ